ในพระนครสาวัตถี อุบาสกผู้ใจบุญคนหนึ่ง ตั้งใจปวารณากระเทียมให้ภิกษุณีสงฆ์ไว้ โดยสั่งคนเฝ้าไร่ชัดเจนว่า หากภิกษุณีทั้งหลายมาให้ท่านละ2 ถึง 3 ห่อ จากนั้นภิกษุณีก็ทยอยมารับกระเทียมที่บ้านบ้างที่ไร่บ้างตามปกติ วันหนึ่งเป็นวันมหรสพใหญ่ กระเทียมที่เก็บไว้ในเรือนของอุบาสกหมดพอดี ภิกษุณีถุลลนันทาผู้มากด้วยบริวารมาถึงหน้าบ้านแล้วบอกว่าเราต้องการกระเทียม คนเฝ้าบ้านจึงเรียนว่ากระเทียมหมดแล้วพระแม่เจ้า ขอเชิญไปที่ไร่แทนเถิด ภิกษุณีถุลลนันทาพร้อมพวกไปถึงไร่ก็เก็บกระเทียมกันอย่างไม่ประมาณปริมาณ ขนเอาไปมากเกินความจำเป็น จนคนเฝ้าไร่เอ่ยตำหนิด้วยความอึดอัดว่า เหตุใดพระแม่เจ้าและคณะจึงขนกระเทียมไปมากมาย อย่างไม่รู้จักพอเช่นนี้ เหตุการณ์นี้ทำให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันกว้างขวางจนถึงพระเชตวัน พระผู้มีพระภาคทรงสอบถามและทรงติเตียนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไฉนภิกษุณีถุลลนันทาจึงได้ไม่รู้จักประมาณ ขนกระเทียมเขาไปมากมาย การกระทำของนางนั้นเป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส และเพื่อเป็นอย่างอื่นของชนบางพวกที่เลื่อมใสแล้ว ทรงติเตียนโดยอเนกปริยาย แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลภิกษุณีทั้งหลาย อันหนึ่ง ภิกษุณีใดฉันกระเทียมเป็นปาจิตตี แล้วตรัสเล่าว่า ถุลลนันทาไม่ได้เป็นคนโลภพึ่งในชาตินี้ ในอดีตเธอก็เคยทำเช่นนี้มาแล้ว แล้วพระองค์ทรงเล่าถึงสุวรรณหังสชาดก กาลครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ มีภรรยาและบุตรสาว3 คน คือนันทา นันทวดี และสุนันทา ต่อมาพราหมณ์ถึงแก่กรรม และไปเกิดใหม่เป็นพญาหงส์ทอง มีขนเป็นทองคำหมดทั้งตัว และระลึกชาติได้ เมื่อรู้ว่านางพรามณีและลูกสาวทั้งสามลำบากยากจน พญาหงส์ทองจึงตั้งใจจะช่วยเหลือ บินกลับไปหาพวกนาง แล้วกล่าวว่า เราคือสามีและบิดาของพวกเจ้า บังเกิดใหม่เป็นหงส์ทอง ตั้งแต่นี้ไปจะสลัดขนทองให้ครั้งละหนึ่งเส้น เพื่อให้พวกเจ้าเลี้ยงชีพโดยไม่ต้องลำบาก พญาหงส์ทองให้ขนทองแก่ครอบครัวเป็นประจำ ทำให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น จนวันหนึ่ง นางพรามณีเกิดความโลภจึงคิดขึ้นว่า ถ้าเราจับมันไว้แล้วถอนขนออกให้หมดทีเดียว เราจะได้รวยเร็วๆ ลูกสาวทั้งสามพยายามห้ามปราม แต่แม่ไม่ฟัง เมื่อพญาหงส์กลับมาเยี่ยมตามปกติ นางพรามณีวางแผนจับไว้แล้วถอนขนออกจนหมด แต่ทันทีที่ขนถูกถอนอย่างไม่สมัครใจ ขนทองกลับกลายเป็นเพียงขนเทาไร้ค่า พญาหงส์เจ็บปวด บินไม่ได้จึงถูกจับขังไว้ในตุ่ม จนขนงอกใหม่ แต่ก็เป็นเพียงขนสีขาวธรรมดาไม่ใช่ทองอีกต่อไป เมื่อบินได้พญาหงส์จึงโบยบินจากไปและไม่กลับมาอีกเลย ครอบครัวที่เคยมีลาภจากทองคำก็ต้องเสียทุกอย่างเพราะความโลภ ผู้ที่โลภมากย่อมไม่เป็นที่รัก ลาภที่มีอยู่ก็รักษาไม่ได้ แต่ผู้รู้จักพอจะทำให้ลาภเกิดและดำรงอยู่ ดังนี้แล้ว ประชุมชาดกว่านางพรามณีในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุณีถุลลนันทา ลูกสาวทั้งสามคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับนางในชาตินี้ ส่วนพระยาสุวรรณหงส์ได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล